สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 7 เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะ เอาแนวทางช่วงบ่ายนี้นะคะ ของปู่ค่ะตำลาวสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ผู้ค้ากำนมัสการนะคะ
เจริญพร
ค่ะปู่ มาถามแนวทางเงินเพื่อนบ้านมีบ่คะปู่มื้อนี้คะ
ปู่ก็ฝันเมื่อนั้นแหละมันก็จัง แม่นสิมาตัวเก่าบ่ซั่นเด้
ค่ะ
เพราะว่าคันปู่ฝันแล้วคันมันบ่ออกมันสิ จะบ่ออกงวดถัดมาจังซี่แหม
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าสิตามตัวเก่านำนี่แหละแต่ว่าถ้าฝันใหม่ก็มีอยู่
อืมค่ะปู่
ฝันใหม่ก็มีอยู่ แต่ว่าตัวเก่าก็สิเอาไว้นำนะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันใหม่มัน ฝันเห็นผู้ลุงเอ้าแต่กี้คือจังบ่ฝันเห็นซั่นเด้
ผู้ลุง ค่ะ
ฝันเห็นผู้ลุงเพิ่นอยู่ทางเถียงนาเจ้าของอยู่ตารางศูนย์นี่เพิ่นพะนะ
อืมสิบ่มีศูนย์อีกติครับปู่
เอามือ จังว่านั่นแหล้วเอามือกำปั้นตีท้องมันจะเฮ็ดจะเฮ็ดว่าซั่นว่าบ่เฮ็ดจะเฮ็ดศูนย์ว่าซั่นดอก
<laughs>
ศูนย์นี่เพิ่น
ค่ะ
ผู้ลุงผู้นี้แต่ก็มันจะเป็นหกนะคันฝันเห็นเพิ่นนั่นน่ะ
อืมค่ะปู่
กันว่าหกก็เป็นกันมาว่าหยังกัน ถ้าโดยมามันจะเป็นหกเลยแต่ว่ากันมันบ่เป็นหกก็จะเป็นเก้านะหันหัวเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าโดยมาเห็นเพิ่นมันจะเป็นแตะหกนะศูนย์นี่เพิ่นตีท้องเพิ่นมานะ
ค่ะ
จะเครียดอีหยังจะเครียดอีหยังเออ บัดมาหูเมียกันแล้วก็เลยโอ๊ะ แม่เมา กันบ่ฝันแต่กี้แท้ซั่นดอก อันเป็นฝันแต่กี้ที่ใส่60เต็มๆแล้วซั่นดอก
ค่ะ
บัดเลขออกแล้วจังให้มาฝันนำก้นนี่แม่ซั่นดอก มันก็จะไปฝันเห็นกัน แม่ออกฝรั่งก่อนซั่นนี่
อืมค่ะ
มันสิมางวดนี้บ่
ก็บ่แน่นะครับปู่
มื้อนี้บ่ อาจสิมามื้อนี้เนาะ
ค่ะ
มื้อนี้วันที่7บ่
ค่ะ
มีเพียนบ้านติ
ค่ะ
เอาไปเพียนบ้านนี่ละก่อนเนาะ
ค่ะ
ทางรัฐบาลก็บ่ฮอดง่ายดอกเอาไปเพียนบ้านนี่ละก่อน
จ้า
เอาไปเปลี่ยนบ้านก่อน บ่จะเลขออกแล้วจังได๋ขึ้นรุ่นมาฝันวันนี้แหม
ค่ะ
ฝันว่าศูนย์นี่เพิ่นอยู่เชียงหน้าพะนะ แต่ว่าผู้ตีอันนั้นอยู่ในเนาะ40ก็มี4 45ก็มี40ก็มี50ก็มีบัด60บ่ได้เอาแหม
ค่ะปู่
ออกซ้ำบ่นี่แหม
ค่ะ
60บ่ได้เอาแต่ว่ากันมันก็ออกใกล้ๆกันแล้ววะเนาะผู้ก็ให้11มันก็ตกตรงๆบัดมือรุ่นมากก็มาออก21หามึงเอ้ย มัดไม่ไพ่ว่าได้แท้มันเป็น มันก็ออกไกลกันเนาะ
ค่ะ
11กับ21เขียนเปลี่ยนแต้มเดียวหนึ่งแหม
ค่ะ
ผู้ฝันคิวเด้บัดไม่ไพ่เห็นไหม
ค่ะ
เอาลงตัวเลขเลยกันมานี่
ค่ะ
เอา3ตัวกันเนาะ
ค่ะ
เอาศูนย์ให้ผู้ลูกนี่ละโอ้เอา2ตัวเขียน3ตัวกัน เขียน3ตัวกันเอาเป็น2มานี่
ค่ะ
2คน แล้วที่ผู้ตีผู้ถือคนนั้นเอาเป็น2 4 4
244ค่ะ
เอา3ตัวกันเอา1 6 4
164ค่ะ
แล้วก็4 4ตัดออก
44ค่ะ
เขียน2ตัวน้ำ2ตัวก็4 4แล้วก็6 4
64ค่ะ
ตัดข้างหน้าน้ำ2 4
24ค่ะ
4 4เขียนไปเหรอ
เขียนแล้วค่ะปู่
เอา4 4กับมีหาน้ำเพราะว่า มันผู้ก็เอาไว้อยู่หากับ4 4แล้วตามตัวเก่าน้ำ
ค่ะ
ตามตัวเก่าน้ำ4 4 5 5มันจะว่าเบิ่นเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เอาผู้ลูกมานี่ศูนย์ให้ผู้ลูกมานี่
ค่ะ
ศูนย์ให้ผู้ลูกมันที่เป็นตะเก้ามันก็เป็น60เนี่ย
ค่ะ
60ศูนย์ให้เพิ่นอยู่ทั้งเจียงหน้านะ
ค่ะ
เอามือไปตีท้องมันศูนย์ให้เพิ่นไหมเพิ่นว่าใจเฮ็ดใจว่าซั่นว่ามันเจ็บว่าซั่นว่า เจ็บเจ็บเอ็กศูนย์ให้ว่าซั่นว่า แต่เขาเห็นเพิ่นมันก็เป็น60แต่ว่ามันออกแล้วมันก็ออกได้อีกเนาะ
ได้อยู่นะครับปู่
60หันหัวก็สิเป็น90
ค่ะ ค่ะ
90มือกำปั้น เพิ่นอยู่เชียงหน้าผู้หนึ่ง เอา01นั่นเพราะว่าผู้ศูนย์เนี่ย
01 ค่ะ
ผู้ศูนย์ให้เพิ่น01นั่นเพิ่นยืนอยู่ทางหน้าผู้เดียว
ค่ะ
ผู้เดกำปั้นเป็นไปตีใส่ท้องเพิ่นนะผู้ศูนย์แน่ไหม
ค่ะ
อาจจะตีแล้ว06อาจจะมันเป็น01เนี่ยเนาะ
ค่ะ
ตีกันไว้ มันมีตัวไหน60 90บ่
มี60 90 01ค่ะปู่
เอา80ยับแต้มน้ำตัวนึง
80ค่ะ
อันนี้ยับจากกัน9 6 0 90เป็น80อาจจะยับแต้มเนาะ
ค่ะ
มันบ่ออกไกลกันนี่เห็นว่ามา11กับมันยังมา21เห็นว่าแต้มเดียวนึง
ค่ะ
ตีกันไว้
ค่ะ
แต่ว่าวงกลมจะคูรู้วงกลมเลข3ตัว
244นะคะปู่
วง ฮะ
วงกลม244นะคะดูไหนคะ
มันก็มีสองคู่หนึ่งนี่แหละเนาะ
ค่ะ
ตัว64นั่นพอเห็นเพิ่นยามใดมันเป็น6อันไม่ยิ่งก็ต้องเป็น4
ค่ะ
เอาวงกลม3ตัวเอาวงกลม ตัว244นั่นล่ะ
ค่ะปู่
สองตัวกับวงกลม64
ค่ะ
กับ44นั่นล่ะ
ค่ะ
อันผู้ลุงนี่ละวงกลม60
ค่ะ
เห็นเปิดมันจะเป็น60นะทุกมันเป็นตัวกันใบตีแปรใบน้ำเอา
ค่ะ
อันนั้นแท้ไหนมีตัวเน้นเนาะ
ค่ะ
ตัวเน้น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  ก็สิมีตัวนี้ล่ะเพราะว่าผู้ก็ตามเลขเก่านำ
ค่ะปู่
ซุ่มหาหาซีซีนี่ก็เป็นตามเลขเก่านำเพราะว่าบางเหนือมันบ่มาเนาะ
ค่ะ
เขาหาซีอีกตัวหนึงเด้ลืมไปเลยไหม
54ว่าติครับปู่
เขาไม่หาซีอีกตัวหนึงตัวอะไร หาซีผู้เป็นหา แม่ออกเพิ่นก็ต้องเป็นซีจังซี่นะ
ค่ะ
ปู บ่แก่ซื่อๆเด้แต่ปูแก่มันคนสิตีได้อยู่บ่
ค่ะ
ปูก็ตีแต่มือเป็นหา กลมๆมันก็ต้องเป็นศูนย์แม่นบ่ล่ะปูว่า
ค่ะ
เนี่ย50 60นี่มันตีมันก็เข้าเด้ ปูมันได้ไปเอาน้ำไปยิงก็เอา40กับ50บัดนี้
ค่ะ
บัดนี้แท้ๆผู้ยิงฝรั่งมันเป็นหกบัดนี้แม่ว่ามันเป็นอัน มันเป็นหกบัดนี้
ค่ะ
บ่แม่นผู้ว่าโอ้ฝรั่งบ่เคยฝันเห็นจักเที่ยบัดนี้เนี่ยผู้ที่จำไว้เลยกันเห็นฝรั่งนี่มันสิเป็นหก
ค่ะ
ผู้ที่ตี60เลยสิบ่ตี50บัดนี้
ค่ะ
บ่ได้แท้นี่ฝรั่งนี่เป็นน้ำหกบ่ได้แท้บ่แม่นนั่นบ่แม่นน้ำห้า
ค่ะปู่
มันเป็นน้ำหก
ค่ะ
กลมๆมันก็เป็นตรงศูนย์แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็มีแต่50 40เห็นบ่40ก็มีเด้ปู่ลงไปมื้อนั้น
ค่ะปู่
50ก็มีเด้
ค่ะ
ที่ว่า60เพราะว่าโอ้ยนี่ล่ะมันเกินกันแต้มหนึ่งคนไทยกับฝรั่งมันเกินกันแต้มหนึ่ง
ค่ะ
เราจะ40 50เนี่ยเราจะนั่งมียิ่งเงิน40 50ก็เอา51ก็เอา
ค่ะ
มา60ก็มานี่แม่ จำไม่เห็นฝรั่งมานี่มันจะเป็น60
ค่ะ
คันผู้แปลออกมันนาดแท็กซี่มันสิได้เด้
ค่ะ
ผู้มันมามันมาเป็นตะแปรน่ะนะพอ
ค่ะ
บ่แม่นโยมเนาะก็เลยเป็นพระผู้ก็เลยว่าเอาแต่ตัวเลขไปเลยนะ
ค่ะปู่
ผู้มันแปลบ่ถือผู้มันแปลรู้แต้มหนึ่งบัดนี้
ค่ะ
50มันมา60บัดนี้
ค่ะ
ได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะ
บ่ให้ได้เวลาสิดอกมันก็จะเลยก็มีหน่อยๆเนาะผู้ตามนี่เก่านั่นกลับมาอ่านศูนย์ให้ผู้ลูกนี่ล่ะ
ค่ะ
เอามีโชคมีหมานมือแรงเนาะ
ค่ะ
เอาลงให้เพิ่นมันสิบ่ทันเวลานี่ก็เลย
ค่ะปู่
4 โมง2 ทุ่มมันก็ 2 ทุ่มครึ่งก็ออกแล้วเนาะ
ค่ะปู่
เอาผู้ใดติดตามก็เฮงๆปังๆได้จับเงินแสนแสนเงินล้านคือจังปู่อวยพรให้เด้อ
ค่ะ
แล้วเก็บซี่เอฟมินล่ะจับเงินแสนเงินล้าน
ค่ะ
ผู้ทุกคนน่ะตัวผู้มาผู้กับตัวบอกเน้นตัววงกลมล่ะ
ค่ะ
นอกนั้นเขาก็กันไปเอาตัวละ4 บาท 5 บาทไปเอาก็ได้
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้ต้องเข้าแล้วเพราะว่าผู้ศูนย์ในลุงไหม
ค่ะ
แต่เขาเห็นเพิ่นมันก็แม่นเลยล่ะบ่60กับ90เลยล่ะ
ค่ะ
เอาแห้งๆมาปังมาแรงก็เลย2 ทุ่มก็เลยเฮ็ดน้ำปูเมิดประเทศรถ
ค่ะ
เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ FC เพิ่นพอมีกำลังใจทุกคลิปทุกคลิปเนาะ
ค่ะ
เอาเจริญพร
ขอบคุณค่ะผู้การนมัสการนะคะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทาง ต่ำลาวนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะแนวทางมันนี่ค่ะ มี2 cc นะคะ2 cc 164นะคะ แล้วก็มี55 80 60 90 01 54 44 64กับ24ค่ะ พี่น้องคะมันนี่ปูแล้วเน้นให้2 cc นะคะ2 cc 60 cc แล้วก็64นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ แนวทางตำลาวค่ะ จึงใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ พี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ แนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะคะ ก็มีเพียงซ้ำนี้ค่ะ พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ